สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปตอนบ่ายนะคะ บ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ด้วยเป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ก็จะมีโปรแบบแชทนะคะ สี่คำถามร้อยนะคะ หกคำถามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ ทักจองคิวทางไลน์ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับบ่ายนี้เขาฝากบอกคุณว่าฉันใช้ตัวช่วยทั้งหมดที่มีเพื่อต่อสู้ในความสัมพันธ์ของเรา เพื่อที่จะสื่อสารและเพื่ออยากให้เธอรับรู้ว่าฉันไม่ได้หลอกลวงเธอนะ ฉันรู้สึกกับเธอจริงๆ ที่ผ่านมาอาจจะสื่อสารไม่ค่อยชัดเจน หรือมันมีการสื่อสารผิดพลาดคลาดเคลื่อนบ้าง หรือที่ผ่านมาฉันอาจจะไม่เคยต่อสู้หรือพยายามเพื่อความรักของเราเลยสักครั้งจนตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันควรจะต้องสู้ และฉันก็ไปหาวิธี หาตัวช่วยมาทำหมดทุกทางแล้ว เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ของเราไปต่อ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าตัวฉันเองไม่ได้เป็นคนหลอกลวงนะ ไม่ได้ไม่จริงใจนะ ฉันจริงใจกับเธอนะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย มันอาจจะมีอะไรที่เข้าใจผิดกันแล้วฉันก็ไม่อธิบาย เพราะตอนแรกฉันคิดว่าฉันจะไม่สู้ต่อในความสัมพันธ์นี้หรือไม่อยากจะสู้อะแต่พอจะสูญเสียจริงๆก็เลยทำให้รู้ว่าถ้าไม่สู้อ่ะแล้วมันจะไปต่อได้ยังไง แล้วทำใจได้หรอ ถ้ามันจะต้องพลาดหรือต้องผิดหวังในความสัมพันธ์นี้ ฉันทำใจไม่ได้ ก็เลยต้องสู้ไง แต่ว่าพอฉันจะสู้เนี่ย มันเริ่มจะหมดหนทาง มันเริ่มจะสายเกินไป หรือมันเธอก็เริ่มจะไม่สู้แล้ว ทีนี้ก็จะกลายเป็นว่าฉันต้องพยายามสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง สู้เพื่อให้เธอเห็นว่าฉันจริงใจกับเธอจริงๆ แล้วสู้เพื่อให้เธอเห็นว่าฉันต้องการที่จะไปต่อจริงๆมันเป็นการสู้ที่ค่อนข้างที่จะหนัก แต่ฉันก็อยากพยายามนะ เพราะว่าที่ผ่านมาฉันเองเนี่ยแหละที่ขี้ขลาดที่ไม่เคยกล้าที่จะทำเลยสักครั้ง ฉันอยากบอกให้เธอรู้ว่าฉันกำลังสู้อยู่นะ นี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ราศีนะคะ พฤษภ ราศีกัน ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ตัวอักษรนะคะ จะมีตัว M นะคะ ตัว W นะคะ ตัว B นะคะ ตัว K นะคะ ตัว E ตัว T แล้วก็มีตัว F นะคะ วันพุธ วันศุกร์นะคะ วันจันทร์นะคะ วันอาทิตย์นะคะ วันเสาร์ วันอังคาร ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ